สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเมย์ ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 และในวันนี้ครูเมย์จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้กันในเรื่องลักษณะเสียงของช้างกันค่ะ แต่เอ๊ะ เด็กๆ จำได้อยู่หรือเปล่านะ ว่าเมื่อวานเด็กๆ ได้เล่นเกมการศึกษาเกี่ยวกับอะไร เก่งมากเลยค่ะ สนุกกันไหมเอ่ย ซึ่งในเกมการศึกษานั้นเด็กๆ ยังได้ฝึกการสังเกต ฝึกสมาธิ ฝึกการใช้ไหวพริบ และประสาทสัมผัสทั้งมือและตาอีกด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆ ไปฟังคลิปเสียงนี้นะคะ ว่าเป็นเสียงอะไร เสียงที่เด็กๆ ได้ยินไปเป็นเสียงอะไรคะ เสียงช้างใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เสียงช้างมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะเด็กๆ ลักษณะเสียงของช้าง ช้างใช้หลายรูปแบบในการสื่อสารกัน ซึ่งเสียงช้างนั้นเหมือนเสียงแตร ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อช้างเป่าลมผ่านโพรงจมูกของช้างนั่นเองค่ะเด็กๆ และช้างมักทำเสียงดังในขณะที่ตื่นเต้นหรือตกใจ การร้องขอความช่วยเหลือ และช้างยังทำเสียงคำรามอย่างดังเมื่อเวลาพบกันอีกด้วยนะคะเด็กๆ เสียงคำรามเปิดปากและกลายเป็นเสียงคราง แต่ถ้าช้างทำเสียงนี้ต่อไป แสดงถึงช้างกำลังขู่ช้างตัวอื่น หรือสัตว์ชนิดอื่นนั่นเองค่ะเด็กๆ ช้างสามารถสื่อสารระหว่างกันในระยะไกล และการส่งหรือรับเสียงคลื่นความถี่ต่ำ โดยที่มนุษย์คนเราไม่สามารถได้ยินได้เองนะคะเด็กๆ และในวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ในลักษณะเสียงของช้าง การส่งสัญญาณ การแสดงออกทางอารมณ์ของช้าง นั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปเราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษและภาษาจีนกับ Teacher และ 老师 กันเลยนะคะเด็กๆ
Hello, my lovely students. สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เด็กๆคะ เด็กๆเคยได้ยินเสียงของพี่ช้างไหมคะ แสดงว่าเด็กๆเคยได้ยินกันทุกคนนะคะ ลักษณะเสียงของพี่ช้างนะคะ จะมีเสียงคล้ายกับเสียงแตรค่ะ เสียงแตรในภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆสามารถพูดได้ว่า honk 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 แปลว่าเสียงแตรนะคะ อีกคำหนึ่งค่ะ คำว่า แตรรถ ในภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า horn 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 แปลว่าแตรรถนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เสียงของพี่ช้างมีลักษณะคล้ายกับเสียงแตรรถนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ฝากเด็กๆไปทบทวนคำศัพท์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ See you again tomorrow. บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่คลาสเรียนภาษาจีนนะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆกลับมาเจอกับเหล่าซืออีกแล้วนะคะ คำศัพท์ที่เหล่าซือมาฝากเด็กๆนะคะ วันนี้ง่ายมากเลย มีอยู่หนึ่งคำศัพท์นะคะ คำศัพท์นั้นนะคะ ก็คือคำว่าเสียงแตรค่ะ เสียงแตรในภาษาจีนเราพูดว่า หล่าป้า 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 เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย ดังนั้นนะคะ เด็กๆอย่าลืมเอากลับไปทบทวนนะคะ แล้วเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะ วันนี้เราจะไปก่อนนะ 再见
ชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้ หน้าที่ 62 ให้เด็กๆ ขีดเส้นเฉียงทับพยัญชนะ ดอชฎา จำนวน 5 ตัว ที่ซ่อนอยู่ในภาพ แล้วฝึกเขียนพยัญชนะตัว ดอชฎา ตามรอยประ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ลงมือทำกันเลยค่ะ ต่อไปเป็นใบงานเสริมทักษะหน้าที่ 60 ให้เด็กๆ ตัดภาพช้างที่อยู่ด้านล่างมาติดในป่า แล้วช่วยกันนับว่าจำนวนช้างมีทั้งหมดกี่ตัว แล้วเขียนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ลงมือทำกันเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จลงไปแล้ว วันนี้คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนสิ่งที่เด็กได้เรียนรู้กันไปในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย